คลิปนี้ฉันมาแชร์เรื่องการพูดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สิ่งที่เอามาฝากกันก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ซึ่งท่านสอนไว้ในเรื่องของการพูด เป็นการพูดตามหลักคำสอนของท่านนั่นเอง ซึ่งแชทเอามาใช้ลองเอามา ปรับใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมาก มันแบบ timeless มันดีมันยิ่งใหญ่ มันคือที่สุดแล้วนะคะ แต่ละข้อจะมีอะไรบ้างตามฉันมา ซึ่งหลักๆแล้วอะค่ะ อันนี้ขออนุญาตสรุปมานะคะ ไม่ได้ตามคำพูดของท่านเป๊ะๆนะ มีไว้หลักๆเลยคือสี่ข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งสี่ข้อตรงนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือจริงหรือเปล่าสิ่งที่เรากำลังจะพูด มันเป็นความจริงไหม หรือถ้ามันไม่จริงไม่พูด เอาเฉพาะแค่ความจริง เอาเฉพาะแฟกต์เท่านั้นนะคะ อะไรที่มันเป็นการเสริม การเติม การแต่งคำนินทาที่มันไม่จริง ที่เราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า ก็ไม่พูดนะคะ ข้อสองค่ะ ก็คือคิดก่อนพูดนะคะว่าสิ่งที่เราจะพูดถูกต้องหรือเปล่า สมมติว่าถึงมันจะเป็นความจริง แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องก็ไม่พูดนะ เช่น นาย A กับน้อง B เขากิ๊กกันโดยที่ใครสักคนหนึ่งมีแฟนแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาเป็นชู้นึกออกปะ เนี่ยเป็นความจริง แต่มันไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ควรพูด เราก็ไม่ควรจะเอาเรื่องเนี้ยออกไปพูด เพราะว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้อง แล้วจริงๆ เอาจริงๆปะ มันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอะ ข้อสามค่ะ ก่อนที่จะพูดอะไร คิดก่อนว่าสิ่งที่เราจะพูดมีประโยชน์ไหม ถึงจะเป็นความจริง ถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์ไม่พูดเหมือนกันนะคะ ถ้าแบบเฮ้ยเรื่องเนี้ยจริงก็ก็ถูกแล้ว แต่ถ้าพูดไปแล้วไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลย ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าพูดเท่าไหร่ เนาะ ข้อสี่ค่ะ คิดก่อนนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูด คนฟังเขาชอบหรือเปล่า เขารับได้หรือเปล่า ถึงมันจะจริง ถึงมันจะถูก ถึงมันจะมีประโยชน์กับเขา แต่ถ้าเขาไม่ชอบไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่พูดค่ะ คือถ้าเขาไม่ชอบทุกอย่างคือจบนะ สมมติว่าเราเห็นคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เขาแต่งตัวไม่ดีเลยอะกับสถานที่แบบเนี้ย สมมติว่าเขามาในงานสัมมนา สมมตินะคะ ทุกอย่างเป็นเหตุการณ์สมมตินะ แต่เขาใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นในขณะที่ทุกคนใส่สูท แล้วเจ้าของงานก็บอกเลยว่า เฮ้ย งานวันนี้เป็นงานทางการนะ ทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อยใส่สูทใส่กระโปรงอะไรก็ว่าไปนะแต่เขาใส่มากางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อยืด ใช่ มันไม่เหมาะสมค่ะ <laughs> สำหรับเรา แล้ว มันมันก็เป็นความจริงที่เขาแต่งตัวแบบนั้น มันมันมันไปขัดกับเจ้าของงานเอาง่ายๆ แต่ถ้าสมมติว่าสำหรับเขามันคือความถูกต้อง เขาก็คิดว่าเขาไม่ได้ผิดอะไร แต่การที่เราเข้าไปทักแบบนั้นว่าเฮ้ยแต่งตัวไม่ได้ แต่งตัวแบบนี้ไม่ดีเลย เขาไม่ชอบ อันนี้โฟกัสที่ความไม่ชอบของเขาก่อนนะ เขาไม่ชอบ การเตือนนี้ไม่มีความหมาย การจะเข้าไปพูดแบบนั้นไม่มีความหมายเลย ยกเว้นที่ฉันยกตัวอย่างมาคือคือมันผิดจริงๆแหละค่ะ เจ้าของงานมีสิทธิ์ที่จะเชิญเขาออกนะ แต่ถ้ามันอยู่ในสถานการณ์อื่นอะแล้วเราไปแบบผมทรงเนี้ยไม่สวยเลยอะคำถามคือมันไม่สวยสำหรับใคร มันไม่สวยสำหรับเขาหรือมันไม่สวยสำหรับเรา ถ้ามันไม่สวยสำหรับเรา แต่สำหรับเขามันสวย ก็จบ การที่เราไปพูดแบบนั้นอะเขาไม่ชอบใจหรอกนึกออกปะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะพูดอะค่ะ คิดก่อนว่าเขาจะชอบใจหรือเปล่า เขาจะชอบหรือเปล่า ถ้าเป็นคนที่เขาโอเค เฮ้ย ว่ามาเลยไหนมีอะไรต้องปรับ ก็ก็บอกเขาไป เพราะมันมีประโยชน์กับเขา แล้วเขาก็ชอบที่จะฟัง แต่ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาร้องขอ ก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะคะ และสุดท้ายค่ะ ข้อ หนึ่งถึงสี่ จะไม่มีความหมายเลย ถ้าผิดข้อที่ห้า นั่นก็คือการละเทศะ หรือว่าช่วงเวลาที่เหมาะสม ถ้ามันเป็นจริง มันมีประโยชน์ มันถูกต้อง คนฟังเขาก็ชอบ แต่มันดันอยู่ผิดที่ผิดทางผิดเวลา ก็ไม่ต้องพูดค่ะ รอให้เป็นเวลาอื่นก็ได้ รอให้มันผ่านไปแป๊บหนึ่งก่อน แล้วค่อยเอาเรื่องนี้กลับมาพูดก็ไม่สายนะคะ เพราะฉะนั้นฉันจะสรุปรวมว่ามันคือห้าข้อที่ที่แตกย่อยออกมา ถูกต้องไหม เป็นจริงไหม มีประโยชน์ไหม คนฟังโอเค คนฟังชอบใจหรือเปล่า และถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะหรือเปล่า คือถ้าเราเอาเอาทั้งหมดห้าข้อนี้ค่ะไปปรับอ่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่น่ารักขึ้นมาเยอะ เพราะเราจะรู้แล้วว่าอันเนี้ยเราควรพูด อันเนี้ยเราไม่ควรพูด ซึ่งคำพูดอะค่ะมันคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดแล้วอะคือเราสามารถทำให้คนรักก็ได้ คนเกลียดก็ได้ มันสามารถสร้างสงครามได้ด้วยประโยคเดียว แล้วมันก็สามารถทำให้สงครามหยุดได้ด้วยประโยคเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำพูดคือสิ่งที่ powerful มากนะคะ ก่อนที่จะพูดอะไร คิดดีๆ คิดก่อน ห้าข้อนี้หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้แล้วก็เมมใส่สมองไว้เลยค่ะ ก่อนที่จะพูดคิดดีๆก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ฉันเอามาฝากเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย